คนบัวน้อยเด็ดเด็ดปูตะวันตามไปนอนกับกูถึงห้องมันว่าต้องร้อย มันว่าเออเห็นกูยิ้มแย้มมันว่าต้องร้อย ไปตึงนอนนอนตึงมันกำเคยกูตึงมันตามกำตามเปลือมันว่าปีคาปียังไม่ตัดไส้ดื้อตีคะ เล็กกันก็ก็เป็นนั้นว่า จัดนักแต่กูหลังใกล้เล็กนี่กูยอมรับ เมียรอปีตายองเลยก้องใกล้เอียดมันไม่ได้แรงออกมันเรื่องว่า มันด่ากูมันว่าคืนนี้เป็นคืนตัดตัดสินเลย ปีโต้ทำคือก็ได้ไงฉันเอ่ยปากว่าพ่อไอ้ฉันให้ปัญหากูทำเป็ดหน้าที่แต่ยังไม่ใช่เลยไม่ร้องไม่ดัง มึงทำเพื่อทำทำกูบีบคอเมียว่าพ่อแล้วได้ปัญหากู แหมมันทำว่าบีบคอเหรอ ไม่ไหวก็ไปนะกูจึงหวนกับก้องกูเจอ หวนมาเอียดแรงไม่ค่อย หัวดำเหมือนดวง ก้อยมึงโอ้แกเป็นวังเลย ก้อยกู คิงพนำบัตรเตือนติดในป่าเออป่าทองบ่อกบ บริการให้เจ้าไม่โกรถดันรถนิดอย่างที่กันมามาพิมพ์นกกูนี่ แค่พิมพ์ไปน้อยเจ๊กได้เกษตรกูเลย กูไปนั่งทุกวันนะโรงเรียนเกษตรทุกวีเลย เห็นนั่งกันได้ว่าเล็กทุกวัน เจนนั่งเปล่านะกูนั่งตรวจสอบกันนั่น กูนั่งเล่นตรวจสอบก่อนเหรอเป็นไงอ่ะ อ่าเป็นไงแมคโครเป็นไงพวงไม่ยกอ่ะ ผ่อนแล้วนี่หว่าเดินก่อนทำไมไม่ยกพวงอ่ะ เออเอามันจักหยอดสิ มันอาจจะเปิดก็ได้โอเคเออมีอะไรโทรหานะโทรหานายหัวด้วยโอเคโอเคไอ้ลูกน้องพม่าที่แปดสิบห้าคนนะมันทำงานไม่ดีส่งกลับไปเลย โอเคโอเคแค่นี้มีอะไรบอกเฮียนะเร่งกับเคยเร่งแต่กูนะ มันไม่ดีว่าตั้งเด็กมันนึกว่ากูอย่างเบี้ย มันเออนึกว่ากูอย่างเบี้ยเลยเด็กกัน กูนั่งเล่นตรวจสอบอาจะบุงว่าอีเจ้าอันว่าแข็งบาตรวจสอบคนนั้นว่าไม่มดเบ็ดเลยฮะจะมุ่งเหนียวมดเบ็ดไปเลยปลอกเปล่า ว้าว นึกไปได้จีเปอร์นี่ก็ไม่เกี่ยวเคยนี่ก็เราว่าไม่เกี่ยว อายุมันจะเป็นเป็นอุปสรรคตีอย่าไม่ก็เราไม่อยู่ที่ความสามารถนี่
โชคดีที่สุด ที่น้องมีพวกพี่ทั้งสามคน ถ้าน้องอยู่คนเดียวคงจะลำบากแน่ ต้องหางานเงินช่วยแม่ต้องมาหาผักไปขาย พี่ทองนี่เป็นคนที่น่ารักมาก พี่ทองทำได้ทุกอย่างเพื่อน้อง เมื่อวันนั้นวันที่ฝนตกหนักน้องตากผ้าไว้ที่ราว พี่ทองก็ยังไปเก็บผ้าให้กับน้อง ในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก แต่ว่าตากฝนหาแดดเขาว่าส่วนมากจะป่วยนะพี่ พี่ทองไม่ป่วยไข้เลยจ้า
ที่ตายกันแล้ว เฮ้
พี่ทองไม่สบายเลยจ๊ะ
ครับ
พี่ทองเอาไปกลางฝนทำไม
เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องไปได้ไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นไงพี่ต้องจะไม่ได้เลขความสุขกับมาบ้างน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้เปิดเตอร์นี้
แต่จ๊ะ
ครับ
ทำไมพี่ทองมีเลือดจ๊ะ